หามสาอุณาโลมาปนัทายเต นามนังสมาโสยถึงไหมให้มาบังเกิดขึ้นนักกาลปัจจนี พุทธังปัจจุทวารังปัจจุอิทธิฤทธิเวทอง จะหาเข้าของเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเงินทองให้เสด็จลงมาประสิทธิเป็นมงคลจักรวาลแก้วมงคลจักรวาลเพชร มงคลจักรวาลเงินมงคลจักรวาลธุ พระพุทธเจ้า แผ่เมตตา ให้เวไนยสัตว์ทั้งหลาย มีความก้าวหน้า มีโชคมีลาภ ทรัพย์สินสลิงคาร เดี๋ยว ช่วงเช้าเราก็จะเจิมมือก่อน และช่วงบ่ายเราก็จะมีการส่งน้ำ โยมนะเดี๋ยวฉันจะนำพาโยมไปส่งน้ำเอง
ต่อยาวไปเลยจ้าพี่จ๋าแถวเดียวนะแถวแถบนี้นะฝั่งนี้จะเป็นการเจิมฝ่ามือนะจะให้สิทธิ์พี่ป้าอาที่ถวายข้าวสารเสร็จแล้ว อธิษฐานบอกกล่าวครูบาอาจารย์นะวันนี้จะมีสื่อนะจะมีสื่อนะองค์นี้พันหนึ่งนะองค์นี้หกร้อย นะจะมี
ทานปูใช่ไหมคะเนี่ยค่ะคนสวยอยู่ตรงนี้
ตังลงไป
ครับเสริมสิริมงคลให้กับตัวเราในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยนะครับ ก็มาแล้วก็เดินกราบไหว้ให้ทั่วถึงนะครับสำหรับจุดต่างๆที่
สิบคนนะครับผู้ปกครองนะครับ เข้าได้ทีละสิบคนเลยนะครับ
รวยครับ
อะไรก็
รวยครับ
ใกล้
ผม อาจารย์แจกเหรียญเลยวันนี้
เจ้าหน้าที่เรายังไม่รู้แอดมินก็
ถ้าได้มีปัจจัยจะใส่ก็ใส่พานได้เลยถ้ามีปัจจัย
บ้านฟ้าบ้านแบบไม่รู้ บ้านฟ้า
ปัจจัยใส่พานได้เลยต้องปัจจัยใส่พาน
นั่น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 
แจกเหรียญ
นั่น
อะไรครับ หน้าโอ้โห
แต่ละคนนี่ครับโอ้โห
อย่าจุบไป
เอา เอามาใส่
ครูบาอาจารย์ของเรานะครับก็
ใส่มันก็ เย็นสบาย
เจริญพระครู
น้ำเย็นหรือเปล่า
นะครับ มาขอความเจริญรักษีของเราเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับยังสถานลานบุญแห่งนี้นะครับมาประก
ปืนฉีดน้ำไม่เตรียมตัวเลยปืนฉีดน้ำอ่ะด้านล่างเนี่ย
ก็ใครมีโอกาสมาตรงนี้ก็
พิธีนะครับเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราในวันพรุ่งนี้นะครับมายกข้อแก่ได้เลยนะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับก็
มาให้ครบทุกจุดก็แล้วกัน นะก็เรียกได้ว่าเป็นวันดีๆ